อ๋อโอเครถมาได้แล้วพี่
ถึงไหนแล้ว
โอเคครับ
ถึงไหนแล้ว
ถึงไหนแล้วพี่ อ๋อกำลังเข้าเมืองโอเคครับพี่นี่ เดี๋ยวผมรอครับครับครับ
เอาเทมมาลองฉีดยาแล้วดิ
อืม
มาลองฉีดยาได้เลย มา
อืม
เร็ว
อืม
ทีนึงเร็วพี่ต้นหนังเคยฉีดเลย
อืม อืมอืม
เดี๋ยว พี่ต้นฉีดให้
เย็บ
หมอบอกว่าได้ทำไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีอะไรไปข้อ จึงแปลตัวเองอะ ฉันไม่เคยพกวันนี้มานะทุกครั้งที่มา พกมาแค่บางครั้งอะพกไม่ได้มาเต็มขนาดนี้
เออ
ที่พกมาเต็มทุกอย่างอะคิดดูเถอะที่งงตัวเองมา
เออ
เมื่อรู้ชะตาตัวเองอะ เราเสื้อพก ยามาเต็มรอดเลยนะปกติซื้อฉีดมาแค่เฉพาะวันใช่ไหม
อืม
ฉีดมาเอาว่า2-3แผงแค่นั้นอะถึงก็กลับ แล้วนี่ซื้อเอามาทางชุดเลยเอามาชุดล็อตแรกที่หม้อให้มา
เอามาเพื่ออะไรเลยนั่นน่ะ
มันจะหมดแหละ ใช้ไปประมาณค่อนเดือนเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยหมด แต่เสือเอาแพงไม่ของเดือนถัดไปมาใช้ด้วยเอามาหมดเลย
เพื่อด้วย โอ้โห อยู่ได้ยาว
แล้วตอนเนี้ยกำลังคิดว่ายาชุดไม่น่ะรถไหนอยู่ไหน
หาไม่เจอ
ไม่รู้ว่าใครเอาให้หม้อชุดไหนกันไปมั้งเนี่ย ต้องตามคืนให้หมดนะเพราะว่าชุดมันเป็นพันเลย
ยาบอกว่านะ
ยาบำรุงครรภ์เจ๊นี่แหละ
อ๋อ
พอหมอเขาจัดยาครบเดือนเกิดไง จ่ายตังค์เอาไปหมดนะ แล้วว่าที่หมอ น่าจะเป็น ขันศิษย์กับพี่ต้นที่หาย แล้วไปหาหมอวันนั้นอะ พี่มามีนะ ซึ่งเตรียมไปชุดนึงเลยยา
อืม
งงไหม งงอะเชียร์ทำไมวะ
รองเท้าเจ๊ที่ซ้อมอยู่รถพี่ต้นนะ
เออ สีชมพู
อืม
มื้อเย็นนะ
นี่ท้าเสร็จพี่ต้นนะ
ยัง ไม่อยากกินน่ะ
เบื่อ
ทำน่ากินนี่แหละ
เออรสชาติเอาไม่ได้เลยนะ
มันชิมไม่ต้องเอ๊ะเอ๊ะ ใช่ปะอะไรวะ ผัดพริก ผัดพริกก็คือผัดพริก ผัดพริกยั่วเข้าใจทีนี้ใส่พริกสดลงไปอีกอะ
เผ็ด
เผ็ดขึ้นหัวสมองเลย
โอ้
กูกินไม่ได้
ไม่มียาอะไรใช่ไหม
ฮะ ยาอยู่ในนี้ไงเต็มร้อยไหมคุ้นๆนะ หม้อเขาไม่รู้แล้วซิ่วอะ ปกติซิ่วอะ จะเอา มันหมดรอดพอดีไงซิ่วฉีดที่บ้านจนหมดเลยแล้วซิ่วก็ใส่ล็อตไม่มา
อืม
ยังไม่ได้ฉีดเป็นเข้มเป็นอะไรพอดีมาเลย คือ มันรู้อะ
อืม
ว่ากูต้องมาอยู่โรงพยาบาลอะไรประมาณเนี้ยเตรียมอุปกรณ์การแพทย์อะไรกูมาหมดเลยอะ
ปกติไม่ไหวเจ๊ดูตัวเองอะ ดูแย่ใช่ปะล่ะ
อืมคิดว่าแบบไม่รู้ว่าเตรียมไว้ก่อนอะ
อืม
9876543210 พอซิ่วรู้ว่าซิ่วใกล้คลอดแล้วอะไรแบบนี้ไงเพื่อบางทีมีอะไรฉุกเฉินเนี่ย ซิ่วก็เตรียมยาเตรียมอะไรแบบนี้มาเพื่อบางที
อืม
ไม่ต้องมาเออเอออออยู่เพราะว่า โรงพยาบาลซิ่วเขาไม่ได้ให้สมุดสีชมพูมาเลยไง มันก็เลยต้องเอาแบบพวกนี้มาให้เขาดูไงว่าโอเคเรามีการรักษาที่โรงพยาบาลนี้จริงอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
ซิ่วคิดถึงขนาดนั้นเลยอะ เพราะว่าซิ่วไม่มีหลักฐานอะไรเลยในการฝากครรภ์ ซิ่วก็เลยเนี่ยมีแต่พวกเนี้ย พอทีนี้มันก็มี HN ด้วยอะไรด้วยไงเพื่อบางทีถ้าโรงพยาบาลเขา จะตรวจอะแล้วเขาก็โทรไปหาเองไง โทรเข้าโรงพยาบาลได้อะไรได้แล้วก็ขอให้เขา
อืม เช็คได้นะ
เออ refer ข้อมูลเจ้มาทีนี้อะ